สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาเบิงผ้าพี่น้องมาเบิงอันกล้วยสวนนั่นเฮามาเบิงอัน แต่เพิ่นปลูกที่แรกแม่พี่น้องเคยได้มาถ่ายพี่น้องเบิงอยู่เด้อ แต่เพิ่นปลูกที่แรกพุ่นบานนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วเด้อพี่น้องนี่ละผลผลิตเพิ่นนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ เพิ่นก็ได้เงินเป็นหมื่นแล้วล่ะพี่น้องนี่เพิ่นขาย กับผู้เฒ่าเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะได้ซ้ำนี่ก็ดีพอแห้งอะล่ะนี่เห็นบ่ นี่จ้ะ กล้วยเพิ่นกัน สี่ห้าหวีนี่แหละพี่น้องเครือหนึ่งเนาะนี่ นี่แหละจ้ะ เพิ่นก็เริ่มลงอีกแล้วเด้พี่น้อง เพิ่นนี่เพิ่นขายบ่ได้หมดดอกแต่ว่าเพิ่นก็เริ่มลงอ่ะนั่นอีกแล้ว เพิ่นก็เริ่มมัน ปลูกใหม่อีกแล้วพี่น้อง นี่แหละจ้ะ พูนเพิ่นไถแปลงพุ่นปลูกอีกแล้วพี่น้องเพิ่นก็ลงอีกแล้วเนาะมันก็สิพอได้แน่ตัวเพิ่นยังค่อยเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่พอได้เพิ่นก็บ่มีสิเฮ็ด อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดมือสมัครเล่นปีหน้าเพิ่นค่อยสิเป็นมืออาชีพแน่เนาะจ้ะพี่น้องปีนี้เป็นมือสมัครเล่นอยู่ นี่จ้ะ ก็มีพ่อค้ามารับซื้อฮอดสวนพุ่นละ พ่อค้ามาซื้อโลละสิบแปดบาทบ่หน้าสวนแม่นบ่จ้ะ โลละสิบแปดบาทบ่
งัวมาเฮ็ดสวนกล้วยลง
งัวเพิ่นก็กินกล้วย เหลือหลายอยู่ได้พี่น้องของเพิ่นก็ขายบ่ได้หมดดอก เพิ่นก็ขายบ่ได้หมดดอกเพิ่นก็ นี่เพิ่นกำลังสิหาคน นอกจากป้ายไปหาเจ้าของสวนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังเสียนคน ปลูกไม้ นี่เพิ่นก็ปลูกหญ้าใส่สวนนี่เพิ่นก็สิโละ เพิ่นก็ปลูกหญ้าให้งัวเพิ่นเพิ่นเลี้ยงเทิงงัวแล้วเพิ่นเป็นคนดูคนมัน นี่ก็พอตัดแล้วนี่จ้ะนี่กล้วยนี่ เริ่มแก่แล้วเนาะนี่เนาะนี่ก็ได้งามงามพี่น้อง งามอยู่ มันกำลังถอกก็กำลังถอกนี่ อัน งามแล้วก็งามแล้ว
โอ้ยคนบ่ได้ดอกมันแข็ง
นี่จ้ะเพิ่นกวน
บ่ทันได้หดสวน
เพิ่นกวนนอกล้วยได้เนาะนี่เนาะ กวนนอกล้วยไปปลูกพี่น้อง
โอ้ยหักคือเพิ่น
รับบ่ได้ขาดเนาะ
นอมันแตกออกหลายนึง
อืม
จังซี่ก็ปลูกได้เด้เนาะ
อืมแต่ว่ามันสิบ่งามเท่าหมู่
นะ จ้ะ
เอาไปใส่ถุงเนาะ
จะไปซ้ำบ่
แม่น จ้านี่ล่ะวิธีเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเพิ่นก็สับออกหมดนี่
มันจังซี่ก็เป็นเนาะโอ้ยเนาะ เสียดายเหรอว่า
เอาไปซ้ำใส่ถุงเนาะ จั่งซั้นก็เอาบ่
เอาเบิด
อืม
เพราะมันก็บ่พอปลูกแล้วบัด กล้วยหน่อยเนาะ
อืม
ต้นแม่มีสองร้อยนึงเนาะ ไปขยายอีกบัดหลายวันเก่ามันก็บ่พอ ว้ายคือแข็ง
ยามเฮ็ดก็เมื่อยอยู่แหละพี่น้องแต่ว่ายามอันนั้นมันหั่น ได้เงิน เฮาเป็นชาวเกษตรบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ก็สิพอได้อยู่ตัวจั่งค่อยปลูกอีก ของสวนเพิ่นก็ได้ สวนพี่สาวจ้าเพิ่นปลูกกล้วย
น้อยเดียว เอาไปต้นเดียว เดี๋ยวนอที่สองมัน ต่อสองไม่เขาเอิ่นบ่จ๊ะ นี่ก็เอาดิ
อืมหน่อยโพดเด้เนาะ
เอาคือเขา
เพี้ยนเอาเนาะ ใครอยู่มันก็กลง่ายอยู่
ง่ายเหรอคันแห้งเขาถึง มันสำคัญน้ำแห้งเขาถึง แห้งอ่อนไปหนาเนาะ
อ้าวก็สิเป็นสาวไปหนาเนาะ
แม่น
คนสิเป็นสาวไปหนาไงสั่นล่ะจ้า
แจ้งลุมไปพร้อม
โอ้
มันจะเอาฝุ่นมาใส่บัด ต้นนี้ เอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ เอาว่ามีขี้ไก่ แต่ว่าที่นี่เนี่ยอันถือกันกับขี้ไก่ งามคัก
เพิ่นก็สับต้นมันออกถิ่มพร้อมบ่
ทับทิมพร้อม เพราะว่าเขาแต่งเอาต้นนี้มันเด้
โอ้เพิ่น
แต่งเอานอมันแหม
โอ้
เนี่ยเขาสิแต่งนี่
เพิ่นสิเอา อ๋อเพิ่นสิเอาต้นนั่น โอ้เพิ่นสิอันนั่นแหมพี่น้องเพิ่นเพิ่นเพิ่น
ว่าปลูกอีต้น
เพิ่นสับอัน ต้นมันออกอะเราสิเอาอันนั้นมันแหมพี่น้อง
เขาเขาบ่ปลูกอีก
เพิ่นบ่ปลูกอีกแต่ว่าเพิ่นสิเอาไว้ต้นนึงนี่แหละต้นใหญ่ๆนี่พี่น้องนี่ต้นนี้เพิ่นสิเอาไว้เอาไว้ค่าต้นมันนี่เพิ่นสิเพี้ยนเอา
เอาฝุ่นมาใส่แบบที่นี่
สับนอนนั่นถิ่มมันบ่นั่น
ซับทิม ภาษาถิ่มเขากระตอนไว้
อืม
เอาหยาเอาหยาออกเฮ็ดไว้พร้อมแต่งพร้อมเลย
เพิ่นแต่งต้นไว้นำพี่น้องแล้วเพิ่นก็จังสิเอาฝุ่นมาใส่ ถมเหงาหอบเฟืองถมเหงาเอาฝุ่นใส่พี่น้อง นี่เด้เฟืองไอ้เบ้านี่เด้
บ่มีหมดแล้ว
บ่
เพียงมาสิมีขังไห้หน้า
อืม
เกี่ยวเขาออกเร็วเลยเนี่ย
นี่แหละจ้ะพี่น้อง
ยังที่เราเกษียณเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย
เกษตรเมื่อยเมื่อยว่าซั่นเพิ่นว่าเมื่อยก็ได้เงินดอกอดเอา เฮ็ดหยังบ่เมื่อยเนาะ แล้วเพิ่นก็แต่งลงจั่งซี้ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ย่งย่งซับซับพร้อม เพิ่นจั่งสิเอาฝุ่นมาใส่หดน้ำขึ้นให้เพิ่นต้นใหญ่ มันก็เมื่อยแล้วแต่งไปนำจั่งซี้เนาะบ่แม่นจับแต่นอเนาะ
บ่แล้วแล้วเขาก็ได้มาเฮ็ดคือเก่า คันเพิ่นกล ถ้าจ้างเพิ่นมากลเพิ่นก็สิกลแตะนอมันให้ ตอนนี้เขาเตรียมพร้อมเลยป่ะ เอาดินออกเลย
บ่ให้มันหัดต้นมันแม่นบ่
บัว
ต้นมันใหญ่
ฝุ่นมาใส่ปุ๋ยมาใส่ก็งามอยู่จ้ะ อันนี้มันก็สิงามเด้อกลัวเฮาอัน เอาไปปลูกมันบ่ล่ะ
ถ้ามันนี่ก็สิจับออกทิ่มโลดเนาะนั่น
นี่น้อยนี่นะ
อืม จับทิ่มให้มันได้อั่นบ่ให้มันได้อั่นมาแย่งอาหาร อืมขัวขี้ดินออกหมดเลยมันสิบ่งาม
เดี๋ยว
ขัวขี้ดินจากเหงา
เดี๋ยวมันก็งามเอง ตอนห่างมันน่ะพร้อมเลย มันสามสี่ห่างมันก็ขาดเด้
ให้ออกหากใหม่บ่
ตัวมันสิมาออกห่างไหมก็เสียเวลา เสียเวลาก็บ่โดน บ่โดนคือเอาไปปลูก ประมาณนี้
อืมนี่แหละจ้า เอาเอาไว้ต่อสองไหมพี่น้องเอาไว้ต้นที่สอง
ตัวนั้นงัวกัด กัดปึ๊ด
นี่ จุ่มใดเพิ่นนี่ออกเพิ่นกะไปสิพาเลาะเบิ่งกล้วยอีกพี่น้อง เพิ่นพาเฮ็ดแล้วเพิ่นพาแต่งให้เบิ่งแล้วนี่เพิ่นก็แต่งแล้วนี่พี่น้องนี่ นี่ อันนี้เพิ่นก็สิเอาไว้ เบิ่งเครือกล้วยเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็สิได้อีกอยู่หั่นล่ะเนาะ บ่ทันได้เครื่องแล้วฮะ นี่ก็แก่เต็มที่แล้วพี่น้องนี่มันก็แก่เต็มที่แล้วทั้งนาน หน่วยบักใหญ่เด้พี่น้องนี่หน่วยบักใหญ่เด้นี่ แก่เต็มที่แล้วเนาะนี่เนาะ พามาชมสวนกล้วยพี่น้อง กล้วยสวนที่เฮามาเบิ่งที่แรกตั้งแต่ นี่แหละผลเสียของชาวสวนกล้วยนำกล้วยหอมเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นห่อถุงยางที่แรกนี่พี่น้องนี่
แม่นบ่เฮ็ดบ่เป็น
เออเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เป็นเพิ่นบ่ได้เก่งบาดมันเลยลวกแดดพี่น้อง
จากระยะ
นี่
เวลาการห่อ
มันก็เลยลวกแดดก็เลยได้ถิ่มพี่น้องเสียดายเนาะ
นี่เขาให้หน่วยมันหลอบขึ้นซะเกิน
นี่
ให้มันได้ส่งเกิน
จะค่อยห่อแม่นบ่
แต่ค่อยห่อแต่พอตัดปีปุ๊บห่อปั๊บ หน่วยป่วยมันยังสี่เป็นคนละทิศละทางอยู่
นี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละ พาพี่น้องมาส้ม
แต่ว่าบ่ไหวเสียละเขา
บ่
นี่มันเป็นเสียละหลายว่ะ
ช่วงนี้เพิ่นก็กลนอันนี้ออกแล้วผู้อันเพิ่นจงไว้เพิ่นก็จง นี่แหละพี่น้อง เพิ่นนั่นเฮ็ดไว้เพิ่นก็สิมาเพี้ยนต้นมันขึ้นเลยนี่ อันนี้ก็ข้อหักข้อหอยแต่ว่ากล้วยก็แก่แล้วล่ะพี่น้องเทิง พองแตกนี่ก็แตกได้พี่น้องนี่ แตกแล้วจ้านี่ อืม แก่แห้งจนแตกพี่น้อง เอาบ่เอาบ่ท่าน สิละพี่น้อง เพิ่นก็บ่ปลูกแต่กล้วยหอมอันนี้เด้พี่น้องหอมหอมน้อยเพิ่นก็ปลูกโอ้ยอันนี้ก็ข้อหักแล้วยายเอ้ย มันต้นน้อยวันนี้ มันได้แก่อยู่มันข้อหักก่อน นี่ เพิ่นได้ว่างจ้า เพิ่นก็ปลูกบักม่วงบักมันไปน้ำนี่ละพี่น้องผู้เฒ่าเฮ็ด สองเฒ่าเฮ็ดสิได้ซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะเอา ซ้ำนี่ก็เอาอะไรได้เงินหมื่นก็ดีใจแล้วล่ะ แต่ว่าซุ่มที่กล้วยเหลือเหลือหลายก่อนแห่งเพิ่นตัดผุนละพี่น้อง ปลูกกล้วยปลูกอ้อย ว่าส้มสวน อันนี้มันกล้วยอันกล้วยหอมหน่อยไหมพี่น้องนี่น้อยน้อยเห็นไหมเขาเอิ้นหอมอหย่างย่ายนี่ หอมนาคพี่น้องกล้วยหอมนาคอันนี้ แนวน้อยน้อยไหมพี่น้องสุก สุกแสบอยู่ กล้วยแก่หลายแล้วแก่ถิ่มหลายแล้วกล้วย ตัดบ่ทันตัดบ่มไปขายน้ำบ้านน้ำ บอกว่าคัดโดก็มีได้พี่น้องนี่ เพิ่นมาปลูกใส่กัน เอา คลิปนี้ก็เท่านี้แหละพี่น้องพามาเบิ่งกล้วย เรื่องกล้วยๆนี่แหละพี่น้องนี่อันนี้กล้วยหอม หอมนาคนี่กำลังถอก จ้าคลิปนี้ก็เท่านี้แหละจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ